สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยของฝาก นะครับก็ มืดค่ำแล้วนะครับก่อนจะเข้าบ้าน นะก่อนจะกินข้าวอะไรก็ ตรวจสอบโอ้โห FC ตุ๊กแกโคตรตัวใหญ่เลยอ่ะ นู่นน่ะ โอ้โห ตุ๊กแกครับตัวเบ้อเริ่มเลย FC เอ้ย มายังไงเนี่ย โอ้โหตัวนี้ใหญ่มากๆอ่ะ โอ้โห FC ไม่เคยเห็น นะครับตุ๊กแกตัวนี้ใหญ่มากๆนะครับ นู่นน่ะดูดิ โอ้โห ไม่เคยสังเกตสักทีมันมากินแมลงตัวใหญ่มากๆนะครับ เนี่ย ดูตัวเขากับจิ้งจกดิ คนละไซส์เลยอ่ะ โอ้โหเพราะว่าตอนย้ายมานั่นน่ะตอนที่ย้ายบ้านมาน่ะตรวจสอบหมดแล้วว่าไม่มีตุ๊กแกนะ แล้วเขามาอยู่กับเรานี่แบบโอ้โหใหญ่มากๆ FC โอ้โหผมไม่อยากให้ FC มาดูใกล้ๆอ่ะตัวใหญ่อ่ะนู่นน่ะ เบ้อเริ่มเลยอ่ะ แล้วกลางวันเขาไปอยู่ไหนอ่ะ กลางวันเขาไปอยู่ไหนกลางคืนก็ถึงได้ออกมา กลางคืนออกมากินแมลง โอ้โหตัวเบ้อเริ่มเลย อ๋อจะไม่12 นิ้วเลยเหรอเนี่ย ประมาณ1ไม้บรรทัดได้ไหมเนี่ย12 ฟุตน่ะ นะครับประมาณ12 ฟุตได้ไหม FC ตัวโคตรใหญ่เลยอ่ะ โอ้โหถึงกับตะลึงเลย นะครับ ทุกวันก็เดินไปเดินมาสังเกตอยู่แต่ไม่เห็นนะ เดินไปเดินมาแต่ไม่เห็นตุ๊กแก แต่เที่ยวนี้เจอเต็มๆนะครับตุ๊กแกบ้านสีชมพู ตัวโคตรใหญ่เลย นะครับ ตัวโคตรใหญ่เลยใหญ่มากนะครับ FC ผมไม่เคยเห็นตุ๊กแกตัวใหญ่ขนาดนี้อ่ะ FC ไม่เคยเห็นนะว่าตัวใหญ่ขนาดนี้อ่ะมันใหญ่จริงๆอ่ะ ประมาณ1ไม้บรรทัดน่ะประมาณ12 ฟุตหรือประมาณ30 เซนได้ นะครับ นะก็ประมาณ12 นิ้วได้นะประมาณ12 นิ้ว นะครับความยาว12 นิ้ว นะประมาณ1ไม้บรรทัดเลยอ่ะโอ้โห นี่แบบดูแบบชัดๆนะตัวใหญ่จริงๆนะ มองในกล้องอาจจะไม่ใหญ่แต่อยู่ในเนี้ยโคตรใหญ่เลย ผมไม่คิดว่าตัวจะใหญ่ขนาดนี้นะ FC นะครับ เป็นตุ๊กแก ตัวใหญ่มากนะครับพอดีก็ จะมาเช็คนะครับ มาเช็ค รายละเอียดรอบๆบ้านนิดนึง นะครับ คือกลางคืนเนี่ยเรารู้เลยว่า กลางคืนเนี่ยทำให้เรารู้ว่าเราจะติดตั้งไฟแบบไหนบ้างนะครับ จะติดตั้งไฟแบบไหน จะติดตั้งแสงสว่างแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยต้องเดินมาดูมาสำรวจดูก่อนนะครับเนาะ เนี่ยไฟมันก็สว่างเนี่ยนะครับจริงๆอะไฟผมต้องหลอดนี่ว่าจะย้ายไปอยู่เสาเหล็กยังไม่ได้ทำ นะเดี๋ยวให้ว่างๆมีความพร้อมกว่านี้ก่อนแล้วค่อยย้าย นะครับนะตรงนี้ก็จะมีไฟ อีกหลอดหนึ่งนะเป็นไฟข้างบ้านอีกหลอดหนึ่งอยู่นะครับเดี๋ยวจะต่อเชื่อมกันออกมา ตัวนี้จะเป็นไฟตรงนี้อนาคตนะครับพูดถึงอนาคตนะอนาคตข้างๆบ้านสีชมพูตรงนี้จะเป็นห้องน้ำ อยู่ช่วงท้ายๆนะครับจะเป็นห้องน้ำเปิดประตูด้านข้างปุ๊บแล้วลงมาเป็นเดินบันไดลงมาก็จะเป็นประตูห้องน้ำเลย ตรงนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของนะครับตรงนี้ก็ห้องเก็บของกว้าง3ความกว้างเท่ากับบ้านถุงทองแต่ว่ายาว4เมตรนะครับนะยาว4เมตร นะ ก็คือ จะใช้ทุนไม่เยอะเพราะว่าบ้านห้องเก็บของมันจะ เทพื้นแล้วก็ก่อปูนขึ้นเลยนะก่อปูนขึ้นโครงหลังเทพื้นแล้วขึ้นโครงหลังคาขึ้นโครงหลังคาเทพื้นแล้วก็เอามาก่ออิฐแล้วก็จบเลยนะครับนะแต่ว่าเมทัลชีทใช้แบบ เมทัลชีท ฉีด PU โฟมเพราะว่ามันจะช่วยได้กันความร้อนได้นะใช้กันความร้อนได้ นะครับ อนาคต นะอนาคตตรงนี้ก็จะมีแสงสว่างขึ้นมาก็จะทำให้บ้าน สว่างเยอะแล้วล่ะ นะครับนะ ตรงนี้ก็ถ้าโอเคก็ตั้งเสาเหล็กขึ้นเสาหนึ่ง นะตั้งเสาเหล็กขึ้นเสาหนึ่งแล้วก็ยิงไฟก็แสงสว่างก็เกิดขึ้นแล้ว นะครับ เดี๋ยวให้รอความพร้อมก่อนนะครับตอนนี้มันยัง อาจจะยังไม่พร้อมนะครับเดี๋ยวรอใช้เวลา นะปี2ปีก็จะเปลี่ยนแปลงไปได้เยอะนะครับทั้งแสงสว่างทั้งจะ หลายๆส่วนนะมันก็พอมืดค่ำมาที่สวนนี่จะสว่างเลย นะก็จะใช้แบบนั้นเอา แต่ตอนนี้ก็จำกัดไปก่อนนะครับ โอ้ผมตกใจกับตุ๊กแกอ่ะเดี๋ยวเราไปดูหลานน้อยก่อนนะครับออมทองเป็นยังไงบ้างนะครับ จ๊ะเอ๋ พ่อมาดูออมทองโอ้โห ดูสิ ออมทองเป็นยังไงบ้างให้พ่อดูหน่อยสิทำไมออมทองนอนแบบนี้อ่ะ ทำไมนอนแบบนี้ออมทอง พ่อบอกหนูหลายครั้งแล้วไม่ให้นอนแบบนี้ให้นอนคว่ำลงทำไมหนูชอบนอนหงายจังเลย ออมทอง ออมทองได้ยินพ่อเรียกได้ยินตาเรียกไหมนี่ลูก โอ้ย นอนแบบนี้ ให้นอนแบบนี้ ให้นอนคว่ำหรือนอนตะแคงไม่ได้ให้นอนหงาย นอนไม่น่ารักเลยนอนไม่สวยเลย นั่นนั่นเอาอีกละจะหงายอีกละ อ๋อตะแคงตะแคงข้าง ดูสิอ้วนมากนะครับ นะ อ้วนปุกปุยจริงๆนะ FC ดูสิ อ้วน นั่นเลยอะนะครับแต่ขนเขาดูสิครับขนเป็นขน3ชั้นนะครับนะเป็นขน3ชั้นแต่ว่าตัวอ้วนปุกปุยโอ้ย ลูกเอ้ย เมื่อไหร่จะเดินนอกินนอนนอนเนี่ยมัน เป็นตุ่มแล้วเนี่ย มันเป็นตุ่มแล้วเนี่ย เดิน เอามาให้ตาดูดิ เอามาให้ตาดูหน่อยเด้อ มาให้ตาดูหน่อย เอามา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  เอามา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  หนูออมทองค่ะหนูชื่อออมทองค่ะ แมบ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  <laughs> น่ารัก นะครับ ก็ปล่อยให้เดินอย่างนี้แหละนะ น้องยังเดินไม่ได้นะครับเพิ่งจะไม่น้องยังไม่ถึงเดือน เพิ่งจะได้ประมาณ10กว่าวันเอง นะครับเพราะว่าออกวันที่10ก็ประมาณ13วันแล้ว นะครับ10วันนี้เดิน10วันนี้ลืมตา10วันลืมตานะครับ แต่น้องอีกสักหน่อยน้องก็ไม่น่าจะเกินอาทิตย์น้องก็น่าจะเดินได้นะเพราะว่า น้องกำลังตะกึบกระดึบกระดึบอยู่ตอนนี้ นะก็แข็งแรงนะถุงทองเป็นยังไง ถุงทองนอนตรงนี้ใช่ไหมเพราะว่าพ่อมองในกล้องอ่ะพ่อเห็นถุงทองนอนตรงนี้แหละ แล้วก็ออม ถุงทองนอนตรงนี้ แล้วก็ออมเงินก็ไปนอนกับถุงทองแล้วออมทองอ่ะ ปล่อยให้ลูกนอนคนเดียวเลย ลูกไม่หนาวเหรอพ่อจะได้เบาวันนี้พ่อเบาแอร์เป็น27องศา แล้วลูกเนาะเพราะกลางคืนมันจะหนาว ใช่ไหม กลางคืนมันหนาวเนาะพ่อก็เลยต้องปรับแอร์ให้ ฮะ นอนลูกนอนได้นะ บอกคุณ ป้าที่ประเสริฐท่านส่งมาให้ลูกนอนได้ พี่โปโป้ก็ส่งมา แต๊บแต๊บแต๊บเล่นกันเลยสนุกเล่นเลย เห็นไหม ออมทอง ออมทองเอ้ย ออมทอง ออมทองเป็นไงบ้าง แม่ถุงทอง ออมทองอ่ะ นอนทั้งวัน เนาะ ออมทองมันนอนทั้งวันเลย หนูออมทองนี่นอนอย่างเดียว เดี๋ยวพ่อไปดูแป้งล่ำก่อนนะลูกนะอยู่นี่กันนะ พากันนอนนะลูกนะพ่อไปดูแป้งล่ำก่อนพ่อให้น้ำให้แล้วอาหารพ่อก็ให้แล้ว เดี๋ยวพ่อไปดูแป้งล่ำก่อนนะ เดี๋ยวเราไปดูแป้งล่ำ นะครับ แป้งล่ำเอ้ย แป้งล่ำเป็นยังไงบ้างลูก โอเคนะพ่อเอาฟางให้แล้ว พ่อเอาฟางไว้ให้กินนี่เอาฟางไว้ให้แป้งล่ำกินกลางคืนแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นที่นอนของแป้งล่ำนี่นะครับนี่ เห็นไหม ตรงนี้ก็จะมีฟางนะครับปูไว้ให้เป็นที่นอน นี่แป้งล่ำก็จะนอนสบายเลยคันนี้ นะครับนี่เอาฟางมาเป็นที่นอนให้เขาแล้วเขาก็จะนอน นะครับ แล้วก็มีฟางเอาไว้ให้กินน้ำก็เต็มถัง นะลูกนะโอเคนะครับก็เรียบร้อยหมดแล้วดูแลลูกๆหมดแล้วนะครับก็จะ ดูแลลูกๆดูแลรอบบ้านหมดแล้วก็จะไปรับประทานอาหารน้องมนต์กำลังทำอยู่ นะครับนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสนใจอาหารทะเลของฝากนะครับก็ติดต่อสอบถามได้ที่ 061 179 5595 นะครับหรือเบอร์น้องมนนะครับ098 962 6422ขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ ราตรีสวัสดิ์นะครับ